ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา
ถุง หยุดเลย
และน้องขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่อายนะ ถ้าอายยังฮักกัน
ถุง ถุงทอง
ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้อายมีน้ำตา
ถุงทองครับ ถุงทองครับ
จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา
ถุงทอง นั่งโอเค
จะมีเพียงอายคนเดียวตลอด
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยดิเล่าเรื่องให้ฟังหน่อย
เล ย
ไปไหนมา
แค่ให้อายนั้นหัน
เอ๋
มาแนมกัน
แม่ครับดิ แม่ครับ แม่คร
หลงัฮัก
บมีเรื่องเล่าให้ฟัง
หลงฮักคนบ่มีใจ
ว่า
เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า
ผมดื้อ ดื้อไหม ดื้อเงียบใช่ไหม
หลงฮัก
ดื้อเงียบ เออเป็นคนดื้อเงียบนี่รู้หรือเปล่า ว่ามีคนชอบน้องถุงนะ เยอะเลย ดีไหม น้องถุงน่ารัก มีคนให้หัวใจเยอะเลยลูก น้องถุงน่ารัก